ยินดีต้อนรับเมกาแมน ฉันรอแกอยู่ ฮะจะเอาชีวิตเลยเหรอ หน้าที่มันค้ำคอขนาดนั้นเลยเหรอ บูบอมเมอร์ ฉันคิดมาตลอดเลย และฉันจะบอกแกให้ว่าแกทำลายอะไรลงไป มันช่างย้อนแย้งเหลือเกิน นายถูกอัปเกรดมาเพื่อทำลายพวกเรา The Robot Master <laughs> พวกเราคือตัวร้ายที่ไม่ได้ขู่ใครและไม่ได้ทำร้ายใครเลย ตามที่เนื้อเรื่องบอกเราเป็นชนวนเหตุของความวุ่นวายพวกนี้ แต่ฉันขอถามนายนะเมกาแมน มันจริงไหมที่พวกเราเป็นพวกชั่วร้าย หรือในความจริงเป็นแก และก็เป็นอย่างที่ฉันคิด และในประเด็นนี้ฉันพิสูจน์ได้ พวกเรา The Robot Master นั้นเกิดมาเพื่อรับใช้ด็อกเตอร์ไวลี่ มันก็เหมือนกับนายที่รับใช้ด็อกเตอร์ไลท์ แต่ฉันขอถามแกเมกาแมน พวกเราอันตรายไหม พวกเราได้ฆ่าไหม เราไม่ เราแค่เอาทรัพยากรที่มนุษย์ต้องการไปบางส่วนแค่นั้นเอง ไม่เหมือนกับแกเมกาแมน แกนั้นได้ฆ่า แกเมกาแมนนั้นอันตราย แกเมกาแมน แกได้ทำลายสิ่งที่หุ่นยนต์ควรเป็น และที่เหี้ยที่สุด แกไม่รู้สึกอะไรเลย แกก็แค่เดินไปข้างหน้าต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆ ทุกๆครั้งที่กระพริบ ทุกๆครั้งที่รู้สึก ทุกๆครั้งที่ทำ แกไม่ได้มีอะไรที่มันมากกว่านี้เลย แกมันไร้จิตวิญญาณ เหมือนกับโดนควบคุมให้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ แล้วทำอะไรทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าของแก ฉันละสงสัยจริงๆ ถ้ามีอะไรสักอย่างที่แกรัก และยืนอยู่ตรงหน้าแก แกจะหยุดพวกเขาไหม <laughs> ฉันคิดว่านายต้องรู้จักคำว่ารักก่อน ฉันจะไม่สู้กับแกเมกาแมน ฉันจะไม่เป็นเหยื่อของคนที่ทำลายความตั้งใจของตัวเองไปตั้งแต่แรก ฉันถูกสร้างมาเพื่อรับใช้โลกใบนี้ และฉันจะไม่จากโลกนี้ไปโดยเป็นเหยื่อของสงครามไร้สาระแบบนี้ ฉันละสงสัยว่าฉันจะได้เห็นหน้าพี่น้องของฉันอีกหรือเปล่า ผ่านแล้วเว้ย